สอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสัตว์น่ากลัว Snake งู Snake งู Scorpion แมงป่อง Scorpion แมงป่อง Tiger เสือ Tiger เสือ Lion สิงโต Lion สิงโต Bear หมี Bear หมี Bee ผึ้ง Bee ผึ้ง Bison กระทิง Bison กระทิง Shark ฉลาม Shark ฉลาม Hippopotamus ฮิปโปโปเตมัส Hippopotamus ฮิปโปโปเตมัส Rhinoceros แรด Rhinoceros แรด Crocodile จระเข้ Crocodile จระเข้ Elephant ช้าง Elephant ช้าง Fox จิ้งจอก Fox จิ้งจอก